สวัสดีค่ะ
นะคะ
พบกับเจนนี่นะคะ แล้วก็น้องพลอยอีกครั้งนะคะ วันนี้น้องพลอยต้องการทำอะไรคะ
ติดพลาสเตอร์กันนะ
เพราะอะไรพอเพราะอะไร
เพราะหนูล้ม
หนูล้มแล้วไงต่อแล้วใช่แล้วหนูจะทำติดมันเพื่ออะไร
ที่โรงเรียน ติดเพื่อกันน้ำ
ไม่ให้น้ำเข้าแผลใช่ไหมคะงั้นเรามาดูกันว่า
ใช่
ติดเป็นยังไง แม่เจนนี่นะคะ ไปซื้อที่ร้านขายยามานะคะ ก็ได้พลาสเตอร์ของ SOS ค่ะ เป็นพลาสเตอร์กันน้ำนะคะ
ขอบ้างดิ
เนื่องจากว่าน้องพอนะคะ ต้องการ เล่นน้ำอย่างสูงมากเลยค่ะ เรามาแกะกันเลยนะคะ นี่ พลาสเตอร์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะผ่านการพาสเจอร์ไรซ์มาอย่างดีนะคะ ป้องกันเชื้อโรคน้องพอแขนนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าน้ำจะเข้าเพราะว่า ค่อนข้างที่จะกันน้ำได้ดีอย่างเยี่ยมเลยค่ะ
โอ้ใหญ่มากอ่ะ
แล้วเราทำไงต่อแล้วต้องดึงตรงไหนต่อใครรู้บ้างอ่ะ อ๋อดึงตรงนี้ออกด้วย
โอ้ย
นี่
มีสองหน้า
ไม่ได้อันนี้ไม่ต้องแกะอันนี้ไม่ต้องแกะอันนี้คือการกันน้ำแล้วพอวิดีมากเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลก็แปะนี้ก็ดีนะพอ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันเนาะว่าพอว่ายน้ำแล้วแผลเข้าน้ำเข้าแผลหรือเปล่าโอเคไหมครับ
แน่ใจ
แน่ใจเดี๋ยวดูแผลนี้พอโชว์เพื่อนดิแปะแล้วเป็นไง ดีไหมเรียบนี่เรียบมากเลยนะ
สบายสุดๆฟินมาก
สบายสุดๆใช่ไหม น้องพอมาใส่นี้ต่อแล้วเดี๋ยวพอไปว่ายน้ำกัน
ใส่ อันนี้ก่อนใส่อันนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนจะวันนี้
อันนี้ก่อนทั้งสองอันเลย
อ๋อเราก็ มันต้องดีละอย่างนี่เธอ
ไม่เอาพอยังไม่ไปไม่เอาไม่เอา ถ้ามันกันน้ำได้
จริงนะเฮ้ยน้องพอบอกว่าพลาสเตอร์กันน้ำได้จริง ไหนพอโชว์ดิพลาสเตอร์กันน้ำได้จริงไหนพอโชว์ดิพอบอกพลาสเตอร์กันน้ำได้จริง รู้สึกเลยใช่ไหมว่ามันไม่มีน้ำเข้าเลยอ่ะ
ไม่ รู้สึกเลยไม่แสบเลย
ไม่แสบใช่ไหมเพราะว่าเวลาโดนน้ำมันจะแสบใช่ไหม
ใช่
อ๋อ